บ้านหลังนี้ราคาไม่ถึง 400,000นะคุณผู้ชมอย่างที่ลีบอกว่าตอนลีซื้ออะ375,000แต่ตอนนี้ 389,000ไปแล้วสำหรับราคาเริ่มต้น ใครจะเชื่อว่าบ้านหลังนี้ราคาไม่ถึง 400,000คุณผู้ชม เดี๋ยวลีจะเดินขึ้นไปให้ดูคร่าวๆนะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นถึงความกว้างใหญ่ไพศาลของบ้านหลังนี้ อย่างหลังนี้ก็เป็นวิว lake นะคะลีจะเปิดให้ดู การมี covered patio แล้วก็มี area ข้างหลังบ้านแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันว่าอยากจะมีนะคะ ตอนที่เขาเริ่มโครงการเนี่ยเขาเริ่มอยู่ที่ 520,000สำหรับบ้านไซส์นี้ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากนะคะในการซื้อเพราะว่าโครงการเขาเพิ่งเปิดใหม่ คนยังรู้ไม่เยอะราคาถูก รวมถึงถ้ามาก่อนเราก็จะสามารถเลือกหลอตพิเศษได้นะคะ อย่างเช่นริมน้ำหรือมุม corner หัวมุม หรือแบบไม่มีเพื่อนบ้านด้านหลังก็สามารถเลือกได้